พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เขาคิดว่าเขาเป็นใครกันแน่ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่เราศึกษากันต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับซึ่งผมในความรู้สึกส่วนตัวนะครับทุกครั้งที่ได้มีโอกาสอ่านพระคริสตคัมภีร์ที่เป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์อย่างนี้นะครับผมมีความรู้สึกค่อนข้างถ้าจะใช้ความรู้สึกเหมือนกับว่าอินกับเหตุการณ์สถานการณ์ได้เป็นอย่างดีแล้วก็ผมมักจะนำเหตุการณ์หรือรูปการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นบางมุมมาเปรียบเทียบกับการดำเนินชีวิตของพวกเรา ที่เป็นคนดิบๆนะครับก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนธรรมดาคนเดินดินทั่วไปอย่างเงี้ยนะครับว่าเหตุการณ์นั้นน่าจะมาสอดคล้องแล้วก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เราสำนึกถึงพระเมตตาคุณของพระเจ้าในลักษณะการที่เราเป็นคนแบบนี้นะครับอย่างไรบ้าง การจัดเตรียมของพระเจ้าที่มีต่อเราเป็นอย่างไร การที่เราถูกคนอื่นมองบางครั้งปรามาสด้วยสายตาด้วยการปฏิบัติต่อเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งเมื่อตอนที่แล้วนะครับในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบหกคุณผู้ฟังครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านได้อ่านด้วยกันนะครับและเราอาจจะมีความรู้สึกคิดอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ถ้าเรามองผมอยากจะให้เรามองในมุมนี้ว่าอย่าเพิ่ง มองในเรื่องของเรื่องของธรรมะเรื่องของศาสนาเรื่องของความเชื่อศรัทธาให้ลึกมากเกินไปในจุดนี้ขอให้มองแค่เป็นเรื่องธรรมดาในครอบครัว ในครอบครัวของเจสซีคุณผู้ฟังนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยคือเจสซีเขาก็คงไม่รู้เหมือนกันแหละนะครับว่า ท่านซามูเอลมาเนี่ยจะมาเพื่อที่จะเจิมลูกของท่านเลือกลูกของท่านให้เป็นกษัตริย์หรือให้เป็นผู้นำอะไรแบบนั้น แต่ว่า ในทำนองเดียวกันการปฏิบัติต่อลูกๆในครอบครัว ของเจสซี คุณผู้ฟังเห็นภาพอะไรหรือเปล่าครับ ตอนที่ซามูเอลได้ชำระ เจสซีชำระตัวบรรดาบุตรทั้งหลายของเจสซีให้บริสุทธิ์และนำพวกเขามาร่วมในการถวายสัตวบูชาก่อนที่จะมีการคัดเลือกตัวเนี่ยนะครับ พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่าบุตรทั้งหลายบุตรชายทั้งหลายแสดงว่ามีหลายคนมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเจสซีนับไม่ถ้วนหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเจสซี มองเห็นดาวิดลูกคนเล็กนะครับไม่ค่อยสำคัญยังไม่โตดีพอยังไม่สามารถดูแลตัวเองได้หรืออาจจะรักเกินไปหรืออาจจะหวงลูกชายคนเล็กหรืออาจจะกีดกันลูกชายคนเล็กนี่เรามองได้ในหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ฟังครับทำไม มีเหตุผลอะไรอันนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องการดลใจของพระเจ้าไม่ได้เรื่องพูดถึงเรื่องการทรงนำหรือน้ำพระทัยของพระเจ้าถ้าพูดแบบนั้นมันเปลี่ยนเหมือนกับคนไร้สติเราไม่คิดอะไรเลยเอาพระเจ้านำว่าก็แล้วกันฉันจะอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมกำลังมองให้เราลองคิดว่าเอ๊ะแปลกดีเนาะว่าทำไมเจสซีจึงกันดาวิดไปให้ไปเลี้ยงแกะ อาจจะเป็นหน้าที่หลักของพี่ๆทั้งหมดเนี่ยแต่วันนั้นจำเป็นที่จะต้องมีงานสำคัญสำหรับพี่ๆดังนั้นดาวิดไม่สำคัญไปดูแทนก่อนก็แล้วกันเองไปดูแกะให้พี่ๆแกหน่อยนะ วันนี้พี่เขาจะไปทำธุระไปนู่นนี่นั่นอันนี้เป็นความคิดของผมเองนะครับ ในมุมของการที่เรามองภาพทั่วไป ครอบครัวก็น่าจะเป็นอย่างนั้นบางทีผมเห็นพี่จะต้องไปสอบจะต้องไปเรียนไปสมัครอะไรไปทำงานไปสมัครงานวันนั้นผมจำเป็นต้องขาดเรียนเพื่อที่จะมา รับดิวตี้รับจ็อบหน้าที่งานของพี่แทนไปก่อนยอมขาดเรียนต้องขาดเรียนเพื่อที่จะให้พี่ไปสมัครงานไปสัมภาษณ์งาน คุณผู้ฟังเห็นเห็นเห็นจุดนี้ไม่ใช่หมายความว่าเราไม่สำคัญแต่เราเห็นว่าในครอบครัวเราตกลงกันและเราก็เข้าใจร่วมกันว่าเออพี่การที่พี่จะได้งานทำการที่เขาจะมีโอกาสผ่านงานเป็นสิ่งที่เราคาดหวังทุกคนมีความสุขด้วยกัน แต่ว่าในเวลานี้เราต้องรับผิดชอบแทนไม่เป็นไรเราเสียโอกาสอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเข้าใจอย่างนั้นในมุมนี้ของ ครอบครัวนี้ว่าทำไมเขาจึงปล่อยให้ดาวิดไปเลี้ยงแกะ อันนี้ในมองในมุมบวกนะครับในภาพบวกแต่ในภาพลบอาจจะเป็นเหมือนกับการที่ เจสซีไม่ให้ความสำคัญกับลูกก็ได้ หรือว่ามองเห็นเป็นเด็กๆกระโปโลเป็นเด็กที่ยังเปื้อนฝุ่นอยู่เลยยังไม่รู้ สีรู้สาอะไรอย่ามายุ่งกับเขานะครับเดี๋ยวจะทำให้พิธีกรรมของเขาพิธีศักดิ์สิทธิ์ของเขาต้องมัวหมองไปคุยไม่รู้เรื่องไอ้เด็กคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับไปอยู่ไปเลี้ยงเลี้ยงแกะอยู่ก็แล้วกันอย่าเพิ่งโผล่มา <laughs> อันนี้ก็จะเป็นไปได้นะครับ แต่มองอีกมุมหนึ่ง ก็จะมองเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญให้คุณค่ากับเด็ก ไม่ให้โอกาสกับผู้คนที่มีความเล็กน้อยมีความต่ำต้อยในสังคมก็เป็นได้นะครับซึ่งภาพนี้มีเกิดขึ้นเยอะแยะในสังคมปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับไม่ใช่เฉพาะพ่อแม่ที่มองคุณค่าของเด็กหรือผู้ต่ำต้อยแบบนี้ แต่ว่าสำหรับสายตาของชาวโลกในสังคมทั่วไปเขามองกันอย่างนั้นจริงๆดังนั้น จึงทำให้เราคิดถึงว่าขอบคุณพระเจ้า การที่พระเจ้าทรงมองดูเนี่ยไม่เหมือนที่มนุษย์ดูนะครับพระยาเวห์ไม่ได้ทอดพระเนตรเหมือนที่มนุษย์ดูเพราะมนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอกแต่พระยาเวห์ทอดพระเนตรจิตใจ พระเจ้ามองอย่างไรพระเจ้าตัดสินอย่างไรนั้นในเหตุการณ์นี้เราเห็นนะครับสุดท้าย ในการทรงเลือกกษัตริย์หรือเจิมกษัตริย์ที่พระเจ้านำให้ซามูเอลมาที่ครอบครัวของเจสซีเนี่ยนะครับปรากฏว่าลูกชายทั้งหลายที่เข้ามาร่วมในการคัดเลือกในคราวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเอลีอับก็ดีนะครับหรือว่าอาบีนาดับ ทั้งหมดเหล่านี้ก็ผ่านหน้าซามูเอลไปผ่านแล้วผ่านไปทั้งชัมมาก็ผ่านไปเจ็ดคนสุดท้ายไม่ได้รับการทรงเลือกสักคน ทั้งๆที่คนเหล่านี้บุคลิกท่าทางลักษณะภายนอกยอดเยี่ยมเหมือนกับน่าจะเหมือนเหมือนกับกษัตริย์ซาอูลนะครับเป็นคนร่างใหญ่เป็นคนที่มีร่างกายกำยำล่ำสันแข็งแรงอาจจะดูหล่อเหลานะครับหุ่นเท่ smart อะไรแบบนี้ซึ่งคนอิสราเอลคนทั้งหลายก็มองว่าน่าจะเป็นนักรบน่าจะเป็นคนที่ใช้การได้ยอดเยี่ยมแหละต้องเป็นคนนี้แม้แต่ซามูเอลก็ยังบอกว่าเจอแล้วล่ะคนนี้เลยอย่างนะครับแต่สุดท้ายพระเจ้าบอกว่าไม่ใช่สักคนพระเจ้าไม่ได้เลือกสักคนในกลุ่มนั้น แล้วซามูเอลก็ถามเจสซีว่ายังมีอีกไหมลูกหมดแล้วหรือ เจสซีตอบว่ามีมีมียังมีอีกคนหนึ่งสุดท้องตอนนี้กำลังเลี้ยงควายนะครับเลี้ยงแกะอยู่ที่นั่น ซามูเอลจึงบอกให้ไปเอาลูกคนนั้นมานะครับ เมื่อดาวิดมาในพระคัมภีร์บรรยายว่าฝ่ายดาวิดนั้นเป็นคนผิวแดงๆมีใบหน้าสวยและรูปร่างงามน่าดู คุณผู้ฟังครับพระเจ้าได้ทรงเลือกและเจิมคนคนนี้เอาไว้เพื่อที่จะเป็นกษัตริย์ของคนอิสราเอล มุมมองในการทรงเลือกสรรของพระเจ้าเปลี่ยนไปจากมุมมองของมนุษย์ที่เคยเลือกซาอูลที่เป็นคนกำยำล่ำสันมีกำลังสมที่จะเป็นแม่ทัพแต่วิธีการของพระเจ้าในการตัดสินใจทรงเลือกดาวิดนั้นเปลี่ยนไปจากมุมมองของมนุษย์ที่เคยทำกันเอาไว้นะครับสุดท้ายดาวิดคนนี้ก็ได้รับการเจิมตั้งให้เป็นกษัตริย์และพระวิญญาณของพระเจ้าก็สถิตอยู่กับดาวิดในเวลานั้นเป็นต้นมานะครับ คุณผู้ฟังครับและพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาด้วยกันวันนี้อยู่ในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบเจ็ดนะครับผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบเจ็ด มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ โกลิอัทมนุษย์ยักษ์ของคนฟิลิสเตียท้าทายคนอิสราเอล ฝ่ายคนฟิลิสเตียก็รวบรวมกองทัพเพื่อจะทำสงครามเขามาชุมนุมกันอยู่ที่ตำบลโสโค ซึ่งเป็นเขตยูดาห์และตั้งค่ายอยู่ระหว่างตำบลโสโคกับตำบลอาเซคาที่เอเฟสดัมมิมและซาอูลกับคนอิสราเอลก็ชุมนุมกันและตั้งค่ายอยู่ที่หุบเขาเอลาและวางแนวไว้ต่อสู้กับคนฟิลิสเตีย คนฟิลิสเตียยืนอยู่ที่ภูเขาข้างหนึ่งและคนอิสราเอลยืนอยู่ที่ภูเขาอีกข้างหนึ่ง มีหุบเขาคั่นกลาง มีผู้หนึ่งชื่อโกลิอัทเป็นยอดทหารได้ออกมาจากค่ายคนฟิลิสเตียเป็นชาวเมืองกัดสูงหกศอกคืบเขาสวมหมวกทองสำริดไว้ที่ศีรษะและสวมเสื้อเกราะ เสื้อเกราะนั้นหนัก ห้าพัน เชเขลเป็นทองสำริดและสวมสนับแข้งทองสำริดที่ขา และมีหอกทองสำริดแขวนอยู่ที่บ่า ด้ามหอกนั้นเหมือนไม้กระพันทอผ้า ตัวหอกหนักหกร้อยเชเขลเป็นเหล็ก ทหารถือโล่ของเขาเดินออกหน้า เขาออกมายืนตะโกนไปทางแนวอิสราเอลว่า เจ้าทั้งหลายออกมาทำศึกทำไมเล่า ข้าเป็นคนฟิลิสเตียไม่ใช่หรือ เจ้าก็เป็นข้าของซาอูลไม่ใช่หรือจงเลือกคนแทนพวกเจ้าให้เขาลงมาหาข้านี่ ถ้าเขาสามารถสู้รบและฆ่าตัวข้าได้ พวกเราจะยอมเป็นข้าของพวกเจ้า แต่ถ้าข้าชนะเขาและฆ่าเขาตายแล้วพวกเจ้าต้องเป็นข้าของพวกเราและรับใช้เรา และคนฟิลิสเตียคนนั้นกล่าวว่า วันนี้ข้าขอท้ากองทัพอิสราเอลจงส่งคนมาสู้กันเถิด เมื่อซาอูลและคนอิสราเอลทั้งสิ้นได้ยินถ้อยคำของคนฟิลิสเตียคนนั้น เขาทั้งหลายก็ท้อใจและกลัวมาก ฝ่ายดาวิดเป็นบุตรชายของชาวเอฟราธาคนหนึ่งแห่งเมืองเบธเลเฮมในยูดาห์ชื่อเจสซีผู้มีบุตรชายแปดคนในรัชกาลของซาอูล ชายคนนี้เป็นคนแก่แล้วเป็นคนอายุมาก บุตรชายใหญ่สามคนของเจสซีก็ตามซาอูลไปทำศึกแล้ว ชื่อของบุตรชายสามคนที่ไปทำศึกนั้นคือบุตรหัวปีเอลีอับคนถัดมาอาบีนาดับและคนที่สามชัมมา ดาวิดเป็นบุตรสุดท้องพี่ชายทั้งสามคนก็ตามซาอูลไปแล้ว ดาวิดไปยังค่ายทหารของซาอูล แต่ดาวิดกลับจากซาอูลไปเลี้ยงแกะของบิดาที่เบธเลเฮม คนฟิลิสเตียคนนั้นได้ออกมายืนอยู่ทั้งเช้าและเย็นตั้งสี่สิบวัน เจสซีสั่งดาวิดบุตรชายของตนว่า ข้าวคั่วนี้เอฟาหนึ่งและขนมปังสิบก้อนนี้อันจัดไว้ให้พวกพี่ชายของเจ้า จงเอาไปให้พี่ชายของเจ้าที่ค่ายเร็วๆและจงนำเนยแข็งสิบชิ้นนี้ไปให้แก่ผู้บังคับกองพันของเขาด้วย ดูว่าพี่ชายของเจ้าทุกสุขอย่างไร แล้วรับของฝากมาจากเขาบ้าง ฝ่ายซาอูลกับเขาทั้งหลายและคนอิสราเอลทั้งปวงอยู่ที่หุบเขาเอลาสู้รบกับคนฟิลิสเตียอยู่ ดาวิดจึงลุกขึ้นแต่เช้ามืดและทิ้งแกะไว้กับผู้ดูแล นำเสบียงอาหารเดินทางไปตามที่เจสซีได้บัญชาแก่เขา และเขาก็มาถึงเขตค่ายขณะเมื่อกองทัพกำลังยกออกไปสู่แนวรบพลางร้องกราวศึก คนอิสราเอลกับคนฟิลิสเตียก็ยกมาจะปะทะกันกองทัพปะทะกองทัพ ดาวิดก็มอบสัมภาระไว้กับผู้ดูแลกองสัมภาระ และวิ่งไปที่แนวรบไปทักทายพี่ชายของตน เมื่อเขากำลังพูดกันอยู่ดูเถิด คนฟิลิสเตียชาวเมืองกัดยอดทหารที่ชื่อโกลิอัทออกมาจากแนวรบฟิลิสเตีย กล่าวท้าอย่างแต่ก่อนและดาวิดก็ได้ยิน เมื่อบรรดาคนอิสราเอลเห็นชายคนนั้นก็วิ่งหนีเขาไปกลัวเขามาก คนอิสราเอลพูดว่า เจ้าเคยเห็นคนที่ออกมานั้นหรือเขาออกมาท้าทายอิสราเอลแท้ๆถ้าใครฆ่าเขาได้กษัตริย์จะพระราชทานทรัพย์ให้เขามากมายและจะมอบราชธิดาให้ด้วยและกระทำให้วงวานบิดาของเขาเป็นคนยกเว้นการเกณฑ์ในอิสราเอล และดาวิดกล่าวแก่ชายคนที่ยืนอยู่ข้างเขาว่า เขาจะทำอย่างไรแก่คนที่ฆ่าคนฟิลิสเตียคนนี้ได้ และนำเอาความเหยียดหยามอิสราเอลไปเสีย คนฟิลิสเตียผู้มิได้เข้าสุนัตคนนี้คือใครเล่า เขาจึงมาท้าทายกองทัพของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ประชาชนก็ตอบเขาอย่างเดียวกันว่า ผู้ที่ฆ่าเขาได้ก็จะได้รับดังที่กล่าวมาแล้วนั้น จบพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบเจ็ด คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญ จากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า เรื่องราวในตอนนี้เป็นเรื่องราวที่ทุกคนรู้จักดีจนคำว่าดาวิดและโกลิอัท กลายเป็นคำพูดที่สื่อความหมายถึงการต่อสู้ของคนที่อ่อนแอกว่ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่ากันมาก ในที่นี้โกลิอัทถูกเรียกว่ายอดทหาร ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นผู้ชนะ แต่สื่อความหมายถึงการที่เขาเป็นผู้แทนของฝ่ายฟิลิสเตียในการสู้รบ การส่งผู้แทนฝ่ายละคนออกมาต่อสู้กันแทนที่จะให้ทหารทั้งกองทัพมารบกัน น่าจะเป็นความคิดที่ดีที่น่าจะเอามาใช้ในปัจจุบันนี้ด้วย อย่างไรก็ตามการที่ยักษ์อย่างโกลิอัทออกมาท้าทายอิสราเอล ทำให้แม้แต่กษัตริย์ซาอูลซึ่งก็ไม่ใช่คนที่ตัวเล็กสักเท่าไหร่นักยังรู้สึกประหวั่นพรั่นพรึง คุณผู้ฟังครับตอนนี้เราจะตัดภาพกลับมาที่ดาวิดนะครับดาวิดไม่ได้ปรากฏเข้ามาในเรื่องนี้จนกระทั่งผ่านไปสี่สิบวันหลังจากที่โกลิอัทออกมาท้าทายนะครับ แม้ว่าดาวิดจะได้รับการเจิมจากซามูเอลมาก่อนหน้านี้แล้วก็ตาม แต่เขาก็ยังถูกกันออกไปจากพวกพี่ชายโดยให้ทำหน้าที่เลี้ยงแกะเท่านั้น ในวันนั้นเจสซีผู้เป็นบิดาได้ส่งเขาไปที่แนวหน้าเพื่อไปดูว่าพวกพี่ชายของเขาเป็นอย่างไร และนำอาหารไปส่งให้ด้วย และเมื่อโกลิอัทออกมาสบประมาทท้าทายกองทัพของอิสราเอลอีกครั้ง ดาวิดก็ไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวเหมือนชาวอิสราเอลคนอื่นๆและดาวิดก็ไม่เหมือนกษัตริย์ซาอูล เพราะดาวิดมองเห็นว่าปัญหาของเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องพละกำลังของโกลิอัทแต่ปัญหาคือโกลิอัทกำลังท้าทายกองทัพของพระเจ้าอยู่ เมื่อเรามองย้อนกลับไปเราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ตอนนี้กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในระบบวิธีการนำประชาชาติอิสราเอลในสมัยของกษัตริย์ซาอูลที่ทรงนำด้วยพละกำลังของมนุษย์ความเก่งกาจของมนุษย์กำลังจะเสื่อมถอยลงไปแต่ยุคใหม่ที่นำด้วยการทรงนำของพระเจ้าเหมือนดาวิดกำลังจะค่อยๆเริ่มต้นขึ้นนะครับ คุณผู้ฟังครับเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรเราจะมาศึกษากันในรายการต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
ฉันไม่รู้พรุ่งนี้เป็นอย่างไร ฉันอยู่ไป เพียงแต่ละ วัน แสงสุรี มีหรือไม่สำคัญ อาจแปรผัน ฟ้าเป็นสีดำ อนาคต อย่างไรไม่นำพา ฉันศรัทธา พระตรัสเที่ยงธรรม ในวันนี้ฉันมีพระองค์นำเป็นผู้กำอนาคตไว้ ทุกทุกสิ่ง สำหรับวันพรุ่งนี้ ฉันมีอาจรู้ความเป็นไป แต่ฉันรู้ อยู่อ้อมหัตถ์ของใคร รู้แน่ใจ ใครจูงมือฉัน วันใดชีวิตฉันทุกวันพอง ดุจดังทองฟ้างามผ่องพัน พาระเบา ลงหน้าอัศจรรย์ เมฆหมอกรา พลันเป็นสีทอง นาทีนั้น อาทิตย์ส่องจ้าเจอ จะไม่เกิดน้ำตาเนืองนอง งามระยับ แสงรุ่งดูเรืองรอง ประกายทอง ราฟ้าเบื้องบน ทุกทุกสิ่ง สำหรับวันพรุ่งนี้ ฉันมีอาจรู้ความเป็นไป แต่ฉันรู้ อยู่อ้อมหัตถ์ของใคร รู้แน่ใจ ใครจูงมือฉัน ฉันไม่รู้ พรุ่งนี้เป็นอย่างไร อาจนำไป ถึงความยากจน แต่ท่านหนึ่ง ครองฟ้าและสากล ก็คือคน ฉันเดินเคียงข้าง หนทางที่ ฉันเดินตามท่านไป ล้วนผ่านใน ทดลองทุกอย่าง ทรงนำฉัน ปลอดภัยตลอดทาง บาปฉันลา ด้วยพระโลหิต ทุกทุกสิ่ง ทรงรับวันพรุ่งนี้ ฉันมิอาจรู้ความเป็นไป แต่ฉันรู้ อยู่อ้อมหัตถ์ของใคร รู้แน่ใจ ใครจูงมือฉัน